หนัง Pepsi ฟุตบอลในแบบของผม ต้องมีดาราเยอะ
งั้นเริ่มเปิดบอลที่เหยียนโรนัลดินโญ่
ส่งต่อให้เมสซี่
เมสซี่รับบอล
โผล่อีกทีบนดาวมีหญ้าขึ้นมาคลุมกลายเป็นสนามบอลยักษ์
เมสซี่ลิงบอลหลบรถที่พุ่งเข้าใส่ ซ้ายขวา แล้วอองลีก็โผล่เข้ามาพร้อมแฟนบอลเพียบเลย
อองลีปรากฏตัว เลี้ยงบอลเข้าไปในป่า
เขาสับขาหลอกซ้ายที ขวาที แล้วส่งต่อให้เบคแฮม
ไม่อะฟาเบรกัสดีกว่า
ฟาเบรกัสส่งบอล
เลี้ยงไปโซโล่กีตาร์ไปด้วยแบบเนี้ยเดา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 
วิ่งชนไป Pepsi
โผล่มาอีกทีที่ไชน่าทาวน์แลมพาร์ดเห็นบอลก็พุ่งสุดตัว
แบบ slow motion เขายิงเต็มแรง
ลูกบอลพุ่งขึ้นฟ้า
มาตกที่กระบี่
แล้วผมอ่ะก็ทำประตู
แล้วสุดท้าย
เบคแฮมก็เข้ามา
แล้วทุกคนก็ฉลองกันด้วย Pepsi แบบเนี้ยสดชื่น
จบด้วยบอลลูนยักษ์ Pepsi แล้วกัน